การใช้สิทธิ์รักษาของคนต่างด้าวในระบบสาธารณสุขในประเทศไทยโดยเฉพาะโรงพยาบาลที่อยู่ติดกับขอบชายแดนเนี่ยก็จะมีแรงงานต่างชาติหรือว่าชาวต่างด้าวเนี่ยนะครับมาทำการรักษาพยาบาลซึ่งตรงเนี้ยเขาก็บอกว่าทางรัฐบาลไทยต้องใช้งบประมาณไปเป็นแบกรับภาระเนี่ยตลอด5ปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ 12,000 ล้านบาทครับ
โรงพยาบาลที่เป็นแบบนี้มีเป็นร้อยๆเคส บางเคสหลักแสนเลยก็มีถึงขั้นต้องมีงบค่ารักษาต่างด้าวที่ไม่สามารถทวงชำระได้หลายพันล้านบาท
มีการให้ข้อมูลว่าคนงานต่างชาติซึ่งเป็นชาวเมียนมาเนี่ยนะครับมาคลอดลูกที่ในโรงพยาบาลไทยนะครับบางคนก็จ่ายเงินนั่นแหละครับจ่ายเงินตามปกติแต่ลูกที่เกิดมานะครับจะมีสิทธิ์ตามกฎหมายทช90เลยสักอย่างผมจำไม่ได้แน่ชัดแต่ว่าตัวเนี้ยมันก็จะทำให้หมอพยาบาลเนี่ยซึ่งงานหนักอยู่แล้วที่รักษาคนไทยใช่ไหมครับพอมีแรงงานต่างด้าวเข้ามาด้วยมีลูกของแรงงานต่างด้าวมาด้วยเนี่ยก็ไม่เพียงพอบุคลากรทางสาธารณสุขไม่เพียงพอหมอก็จะทำงานหนักก็จะเครียดนะครับพอเครียดแล้วเนี่ยก็จะเห็นคลิปต่างๆออกมาที่แบบหมอดุคนไข้บ้างอะไรบ้างเป็นคนที่ทำงานหนักมากน่าเห็นใจครับ
ของโรงพยาบาลไม่ใช่ปัญหาของคนไข้นะ
ก็ไม่ใช่ปัญหาของคนไข้ค่ะ พยาบาลไม่ได้โทษอะไรคนไข้เลยนะ พยาบาลว่าอะไรคนไข้หรือยัง
ก็เนี่ยผมพูดกับคุณแล้วคุณพูดเสียงดังตั้งแต่คนไข้คนเมื่อกี้แล้วเนี่ย
คุณสุพจน์ค่ะ
คน
ต้องเข้าใจนะครับว่าทำงานในโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่ได้ทำงานในดิสนีย์แลนด์เนาะที่มีคนยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยโรงพยาบาลนี่
อยู่กับเป็ดกับตายโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ผมเห็นใจมากเลยครับหมอพยาบาลเนี่ยก็ถ้า อยากให้ผมไปช่วยบรรเทาหรืออะไรเนี่ยพยาบาลคนไหนก็บอกได้นะครับยินดี
โอ้มาเดี๋ยวมันเต้นผ่าน TikTok ป่ะนะแฟนลงโดยตรงเลย
ชอบเพลอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา คุณรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมา
แต่ว่าคนไข้เป็นต่างดาวต่างด้าวมาปุ๊บเนี่ยด้วยจรรยาบรรณแพทย์พยาบาลก็ต้องรักษาไปแต่คราวนี้เงินเขาไม่พอครับบิ๊กแจ๊ะตามเรื่องครับ
นั่นแหละพอเงินไม่พอใช่ไหมก็เก็บไม่ได้ไงก็เหมือนกับฟรีไปนะครับ <laughs> ชักดาบ คือ
ไม่มีไม่หนี ไม่จ่าย
ไม่จ่าย
แล้วมันไปตกกับเงื่อนไขแรกที่บิ๊กแจ๊ะว่าหากคนที่เกิดในเมืองไทยจะได้สิทธิ์รักษาตามเงื่อนไขตุ๊ดๆไปอันนี้แหละมันเลย
แล้ว นั่นแหละ ใช่
ไปทำให้งบการเงินของคนที่เสียภาษีกาหรือว่ากองทุนต่างๆเนี่ยต้องเงียงไปที่แรงงานต่างดาวจากดาวเมกะอย่างเงี้ยประมาณนะครับพี่แจ๊คครับ
ก็เป็น อะไรที่ทางรัฐบาลจะต้องหาทางแก้ไขเพราะว่าเงินจำนวนปีละ 2,000 กว่าล้านเนี่ยมันก็เยอะนะครับ
จากแหล่งข่าวที่ว่าเนี่ยมันมีเอเย่นต์ด้วยคือในหน้าพี่แจ๊คบอกว่าเข้ามาเนอร์มาปุ๊บเนี่ยพอมาคลอดตามสิทธิ์ที่พี่แจ๊คได้พูดตามปุ๊บเนี่ยก็เข้าห้อง ICU ไปโดยที่ไม่จ่ายสักบาทคือการชักดาบแต่คนประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้จ่ายตังค์ให้ นายหน้าหรือเอเย่นเต็ม100%นะครับแจ็ค
ไอเอเจนต์อ๋อ
ใช่ครับเอเย่นเป็นคนไทยซึ่งพูดได้สองภาษาครับพี่แจ๊ค
คือมีพวกนายหน้าเนี่ยติดต่อคนต่างด้าวที่ไม่ใช่แรงงานด้วยนะ ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม บอกว่าจะพามารักษาในฝั่งไทย เก็บค่าหัวคิว คนละหลักพันถึงหลักหมื่นบาท พอมารักษาที่ไทยก็ไม่จ่ายแล้วชิ่งกลับไปเลย
คนไทยก็เหี้ยนี่เองนะครับ <laughs> ส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
ทำให้ตอนนี้ระบบสาธารณสุขไทยซึ่งผมว่าเป็นระบบสาธารณสุขที่1 ใน 10ประเทศของโลกที่ดีนะครับแต่ว่าตอนนี้กำลังจะเจอปัญหาในเรื่องของการขาดทุนทำให้โรงพยาบาลหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยขาดทุนแล้วก็ไปเบียดเบียนเงินค่า OT ค่าอะไรของบุคลากรซึ่งก็น่าสงสารมากครับตรงนี้น่าเห็นใจมาก
อ๋อมันมากินเวลากินแหงแล้วกินงบประมาณ
มีความคิดเห็นยังไงกับชาวต่างด้าวหรือว่าต่างชาตินะครับเพื่อนบ้านเราเนี่ยที่มาใช้การรักษาพยาบาลระบบสาธารณสุขในเมืองไทยเนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมยังไงควรจะแก้ปัญหายังไงครับคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ครับผม
ครับผม อันนั้น
อัดออด
อัน